สวัสดีครับท่านผู้ชม เหตุเกิดจากน้อง Tonkao นะฮะเป็นรื้อวิดีโอเก่าๆแล้วก็เจออะไรนะ ไปเจอรูปที่ Tonkao มากินอะไรนะ
กินอะไรลูก
ขนมปังอะไรนะ ขนมปังชีส rainbow <laughs> แล้วเขาก็จำได้ว่ามันต้องอยู่ตรงไหนนะลูกเลียบด่วนรามอินทรา ตลาดเลียบด่วน
มันอาจจะอยู่ไกล
โอเค มันร้านอยู่ตรงไหนไม่รู้เราลองไปตามหากัน ถึงยังครับทีเค ถูกไหมถูกไหม
ถูก
ที่นี่ป่ะ
ใช่
ร้านมันจะอยู่ใช่ไหม
ใช่กะเพราถาด
อ๋อมันอยู่ใกล้ๆกะเพราถาดเหรออ่ะไปดู
มีร้านกะเพราถาดด้วย
โอเค
ร้านเร็ว
เราก็มาเจอนะครับไหนร้านไหนไปดูสิ
ชาโค2ชิ้นนะครับ ซอสพิซซ่าชิ้นหนึ่งซอสกระเทียมชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวข้าจะสั่งอะไรครับปังอะไรเอ่ย ปังชีส rainbow ป่ะครับ
ไปร้านก่อนรีบไปร้านก่อนไปผมรีบโตก่อน จัดเลย วิ่งไปเลย
มีแต่ถุงหัว มีแต่ถุงผ้า
You know I'm mobbing with the D.R.E.